นโมเมพุทธเตชะสารตะนาตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปัสิเทวานารายปรเมสุราสิธิพระมจะอินท่าจะจตุโรกาคัมเพรคะกากาสมมุทาโพตุงขังขาจะสัพรมาชัยยาปัสสิติ ภาวนตุเตชยยชยชยทธรณิทธรณีอุทธติอุทธาตินาทินาทีชยยชัยชยะขกุล ละตนละนิสัยนิไรใสเส,าสานาเมโรราจะคนนอราชีชัยยะชัยยะคำพิระสมพีนาเคตนาเคปีสัตจะพุทธกาลีชัยยะชัยยะทุนนิเมตรโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานโม ชาชัยยาชยยาวารุณโมอสา ชัยยะชัยยะจมปาตินากะโกลกันทุกชัยยะชัยยะกัจจคุณนตุรังสุการะปูจงสีหะพิยากะทิปาชัยยะชัยยะวรณนโมขายาตราจิตตาจิตตาเสนาริยปุณณสุทินนรติชัยยะชัยยสุขะสุขะชีวีชัยยะชัยยะท ธรเนตเรีสัทธาสุชัยยะชายยชัยยทอรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยมังกรารัญญาปวะเคยชัยยะชัยยวรุณายาเคยชัยยะชัยยรักเสสุรพุจเตชาชัยยะชัยยพรมเมธกนาชัยยะชัยยราชาธิราช ชัยชัยยชัยยะปัทวิญสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัตเตกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหฮสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะรามาสุระโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปะ เวนะเตยโยจะกุเวโรวารุณนปิจาอคิวาโยจะปาชนโหกุมาโรทัตตะทะโกอัทตตะสมะหเทวา